สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง อ้ายโบนัสพาเพลินนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิว รีวิวตัวนี้ แตนแตนแตนอ้าวกลับหัวกลับหาง อ่านว่า ต้มจั๊บอุบลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่า อร่อยแค่ไหน ก็ ใครสนใจก็ สั่งกันมาได้นะครับ ใน ทางช่องพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่าง นะครับ ห่อหนึ่งสามสิบห้าบาทนะครับ สามห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขนส่งก็ตามจริงนะครับ ค่าส่งตามจริง คิดตามจริง เราไม่ชาร์จกันแล้ว ไม่ชาร์จกันอยู่แล้วนะครับ ช่วง โควิดนี้ก็ ทุกคนต้อง ช่วยกันนะครับ จะได้มี ของกินอร่อยๆติดบ้านกันไว้นะครับ อืม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ เส้น เส้นก็ นุ่มครับ นิ่มมากดูจากสายตาก็รู้ อันนี้ผักใส่เองนะครับ ภาพ ภาพที่เห็นมีไว้สำหรับโฆษณาเท่านั้นนะครับผม ส่วนถามว่าแล้วสั่งหนึ่งห่อได้อะไรบ้าง ก็จะได้ นี่หนึ่งผงปรุงรสนะครับ สองก็เป็น กระเทียมเจียว ข้าวหอมเจียว นะครับ หนึ่งห่อ แล้วก็ พริกป่น หนึ่งถุงนะครับ ก็ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ใคร ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ ตามชอบเลย วิธีการปรุงก็จะมีอยู่ที่ข้างห่อเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทำอะไรนะครับ ต้มน้ำใส่น้ำซุป แล้วก็ใส่เส้นใส่ผักตามใจชอบกันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เราจะเริ่มจากน้ำซุปก่อน ว่าจะนัวหรือไม่นัว เผ็ด ใส่พริกหมดห่อเลย น้ำซุปก็ถือว่า นัวใช้ได้ บอกว่าอร่อยมากก็ไม่ได้นะครับ เกรงใจ ส่วน นี้ก็เราชิมน้ำซุปก่อนนะครับ อันนี้ผม ใส่แค่พริก ไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าสิบดาวก็ ให้ เจ็ดดาว เพราะว่าขนาดเราไปกินร้านเรายังปรุงเลย อันนี้ซื้อมาทำอยู่บ้านเราก็ต้องปรุง แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ครับ ส่วนเส้น เส้นนุ่มมาก อืม เส้นนี้ให้เก้าเลย นุ่ม แล้วก็ มัน ถือว่าผ่าน ส่วนผักนี่ก็ ในตู้เย็นมีอะไรก็เอาไปใส่ได้เลยครับ แล้วจะชอบเลย แต่ถ้าจะให้เข้ากันก็หมูยอ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆนะครับ ก็ใส่ลงไป แล้วเป็นตัวนี้ก็โอเคนะ ผ่านครับผ่าน ช่วงโควิดนี้ก็ไปออกไปกินข้างนอกไม่ได้ ก็ทำกินเองเลย อืม แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ตอนเราต้ม น้ำก็ต้องใส่พอประมาณ ถ้าใส่เยอะไปก็เดี๋ยวทำให้น้ำซุปจืดก็จะหาว่า ก็ทำมาน้ำซุปไม่อร่อยอีก ไม่เข้มข้น ข้างซองก็จะบอกมันอยู่ว่า ประมาณนั้นแหละ หกร้อยซีซี หกร้อยซีซีประมาณไหน ก็กะถ้วยที่เราจะกินอยู่แล้ว เหมือนเราต้มมาม่าครับ ง่ายๆ ต้องอะไรมาก ลองไปซื้อถ้วยตวงมา ความรู้สึกเดียวกันเลยกับไปซื้อกินที่ร้าน แต่อันนี้เรากินอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัย ลดระยะห่าง กับคนแปลกหน้า แต่ไม่ต้องเว้นระยะห่างกับคนในบ้านนะครับ อย่าลืม โรคอันนี้มัน มันติดง่ายจากสารคัดหลั่ง ถ้าเกิดคนในครอบครัว มีใครเป็นหนึ่งคนนะครับ โอกาสน้อย ที่คนในครอบครัวจะไม่เป็น แต่การระวังที่ดีที่สุด ก็คือการหมั่นล้างมือ ล้างมือเพื่อลดการสัมผัส สิ่งอื่นนะครับ แล้วก็มาสัมผัสหน้าสัมผัสตาสัมผัสจมูกเรา ทำให้เชื้อโรคมันเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็อย่าเครียดจนเกินไปในการป้องกัน ไม่นั้น ก่อนที่จะเป็นโรคโควิด คุณจะเป็นโรคประสาทแต่ก่อน นะครับ ไงก็ ฝากกันด้วย ต้มจั๊บอุบลนะครับ สนใจ สั่งมาได้นะครับ ตาม ด้านล่าง ทางเพจอ้ายโบนัสพาเพลินนะครับ ก็ได้หรือทางช่อง YouTube อ้ายโบนัสพาเพลินก็ได้ครับ ก็ ขอ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ ครับ